สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ VI สายดำค่ะ
สายดำ
แน่นอนนะคะ พบกับจ๋าค่ะ สุภวรรณวราพรพร้อมด้วย
ผมอ๋องปรัชญาเตียวเจริญครับ
ค่ะ VI สายดำของพวกเราทั้งสองคนนะคะ จะนำพาท่านผู้ชมไปถึงแก่นแท้นะคะ การลงทุนเน้นคุณค่า
เน้นคุณค่า ครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณอ๋องคะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราไปพูดคุยกับปรมาจารย์ VI ตัวพ่อก็ว่าได้
อ่า ใช่แล้วครับนั่นคือเป็นต้นตำรับของ VI สายดำพันธุ์แท้เลยครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกับดรนิเวศแต่ว่ามาสัปดาห์นี้เนี่ยเราพูดคุยเรียกว่าเป็นทายาท
ครับผม ครับ
VI อีกคนหนึ่งของดรนิเวศก็ว่าได้นะคะ
ใช่ นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงประวัติของท่านผู้นี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับอดีตเนี่ยท่านเป็นถึง CEO ของบริษัท IBM ประเทศไทยนะครับและปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเน้นคุณค่าแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ พูดอย่างนี้อยากจะไปพูดคุยกับท่านแล้วล่ะค่ะเป็นใครคะ
ครับ พี่ไก่ธันวาเลาหศิริวงศ์ครับ
เขาคนนี้นี่เอง ธันวา เลาหศิริวงศ์หรือพี่ไก่ อดีตผู้บริหาร IBM ประเทศไทย แต่วันนี้พี่ไก่สวมบทบาท นายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่า คนแรกของประเทศไทย
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสัดีค
บ
ะ
รับคุณจ๋าครับสวัสดีน้องอ๋องครับ
ครับผม
ค่ะ ต้องถามพี่ไก่ก่อนนะคะว่าการลงทุนในตลาดหุ้นลงทุนมานานเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับ
รวมไปถึงการลงทุนเนี่ยมีหลายรูปแบบทำไมพี่ไก่ถึงเลือกลงทุนแบบเน้นหุ้นคุณค่าคะ
ครับ ครับผม
เน้นคุณค่า
ครับผม ก็คือในแง่ของ ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการลงทุนมาประมาณสัก 20 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี 1990 นะครับหลังจากที่ผมกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมจะมีเงินสะสมมาสัก
อืม
อืม
ระดับหนึ่งนะ
อืม
ครับ
ครับแล้วก็มีเพื่อนที่รู้จักกันนะครับเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักกันเองเนี่ยมา
อืม
ค่ะ
แนะนำให้ผมเนี่ยรู้จักลงทุนหุ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้วิชาการหรือว่าแนวทางการลงทุนที่ชัดเจน
อืม
ก็เริ่มจากการซื้อหุ้นตามที่พี่ๆเขาบอกมานะครับแล้วก็ผมซื้อหุ้นตามที่คนอื่นบอกมาเนี่ย
ค่ะ
ถึงประมาณสัก10 ปีด้วยกัน
อืม
ครับ
นะครับ ซื้อไปสักพักหนึ่งก็เจอเหตุการณ์ซัดดำนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์อื่นๆมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือขาดทุนอย่างมากนะครับใน
อืม
ฮะ
การลงทุน
ครับ
ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เรียนรู้แนวทางการลงทุนใหม่ๆนะครับจากทาง หนังสือ2เล่มนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือหนังสือเรื่อง Rich Dad Poor Dad
อืม
อืม
นะครับคุณจ๋าก็น่าจะเคยอ่านคุณอ๋อง
ได้อ่านได้อ่าน
ครับครับเล่มนี้ดีมากเลยใช่
ฮะหนังสือ นะครับถ้าเป็นไทยเขาชื่อว่าพ่อรวยสอน
สอน
พ่อรวยสอน
ลูก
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 นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็อีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือหนังสือตีแตก
ค่ะ
นะครับก็เป็นหนังสือในแนวการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ยครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ
ที่เขียนโดยอาจารย์นิเวศซึ่ง
ค่ะ
ครับผม
บอกว่าผมเป็นทายาทที่ผมดีใจมากครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะต้องไปขอทำพินัยกรรมนะครับขอดูพินัยกรรมอาจารย์เลยว่าเป็นยังไง
อืม
ฮะ
แต่ผมต้อง โทษครับแต่ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าอาจารย์นิเวศเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตการลงทุนของผม
อืม
อืม
เปลี่ยนชีวิตครอบครัวผม
ครับ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้เนี่ยผลตอบแทนที่ได้หลังจาก 10 ปีที่การลงทุนในลักษณะนี้เนี่ยก็ต้อง
ครับ
อืม
บอกว่าเป็นผลตอบแทนที่น่าพอใจ
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้คุณจ๋าถามอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันมีการลงทุนอยู่หลายแนวนะ
อืมอืม อืม
อืม
ครับทำไมถึงต้องลงทุนแบบเน้นคุณค่านะ
ค่ะ
ครับ
ครับจริงๆก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับว่าไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องลงทุนในลักษณะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ลงทุนยังไงก็ตามแล้วเราลงทุนเก่งแล้วได้ผลตอบแทนอย่างที่เราคาดหมายเอาไว้ผมก็
อืม
ครับ
อยากจะสนับสนุนนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยนะครับมันคงจะขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์วิธีการใช้ชีวิต
อือฮึ
อืม
แนวทางเพราะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้าง conservative อนุรักษ์นิยม
อืม อือฮึ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ชอบความเสี่ยง
อืม
ครับ
นะครับแล้วผมก็มาคิดว่าการลงทุนในลักษณะนี้เองเนี่ย ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
ครับ
ในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมเลือกใช้ในการลงทุน
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่10 ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
อืม
แล้วตรงนี้เองเนี่ยครับตอนสมัยที่พี่ไก่เนี่ยเป็นผู้บริหารอยู่นะครับเป็นถึง CEO เนี่ยผมคิดว่าภาระหน้าที่เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อืม
นะครับพี่ไก่มีการจัดสรรเวลาเพื่อมาศึกษาการลงทุนยังไงนะฮะเพราะว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมไปพูดคุยด้วยหรือเท่าที่เราเจอกันเนี่ยนะ
ผมฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็มักจะบอกว่าสาเหตุที่ไม่ลงทุนเพราะว่าไม่มีเวลาไม่มี
อืม
อ๋อ
เวลาไปศึกษาการลงทุน
ครับ
อืม
เนี่ยมันต้องเฝ้าหน้าจอมันต้องตามทุกวันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่มีการจัดสรรตรงนี้ยังไงฮะ
ใช่ครับ เป็นคำถามที่ดีมากนะผมต้องถามคุณอ๋องกลับไปเลยแล้วกัน
ครับ <laughs>
<laughs> คือสมมุติว่าคุณอ๋องไปชอบสาวสักคนหนึ่งเอาไม่ต้อง
อา
อืม
เป็นคุณจ๋ากันแล้วกัน
อา
ไปชอบสาวสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณอ๋องเองเนี่ย ยุ่งมากเลยนะครับหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่แต่คุณอ๋องมีเวลาไหมครับ
อืม ครับ ครับ ก็มีเวลา
ถูกไหมฮะ
อาใช่
ถ้าเนี่ยเป็นจุดตายเลยนะครับว่าเกิด
อืม โอ้โฮคำถามนี้
อืม
ถ้าเราเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัว
อืม อา
ค่ะ
ความตั้งใจ
ครับ
เราก็ต้องพยายามจัดสรรเวลามาทำในสิ่งที่เราชอบให้ได้
อืม อืมโอ้โฮคำถามนี้ดีมากครับโดนมาก
ถูกต้องครับ
ตอบแบบเห็นภาพชัดเจนมาก
นะครับเหมือนกับคุณจ๋าเช่นเดียวกันนะฮะเกิดถ้าคุณจ๋าลองคิดดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
มีผู้ชายเนี่ยมาพยายามที่จะจีบเราหลายคน
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับขณะเดียวกันมีคนหนึ่งเนี่ยที่ปิ๊ง
ครับ
อืม
ถูกไหมครับเราก็ยุ่งมากๆเลยแล้วมีผู้ชาย 4-5 คนมานะฮะคุณจ๋าคิดว่าคุณจ๋าจะจัดสรรเวลาให้กับหนุ่มๆบ้างไหมครับ
อืม
โอ้ยต้องเจียดเวลามาจัดสรรให้แน่นอน
ถูกไหมฮะ
รักทุกคน
อ๋อเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอผมเข้าใจว่าจะเกิดถ้าเวลาเรามีจำกัดผมเชื่อว่าคุณจ๋าเองเนี่ยน่าจะจัดสรรเวลา
ครับ
อืม
ครับ
ให้คนที่คุณจ๋าเนี่ยอาจจะชอบ
ครับอืม
เช่นเดียวกันเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ครับในแง่ของการลงทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนอาจจะมีข้ออ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
หรือข้อแก้ตัวที่
อืม
อืม
สมเหตุสมผลที่สุดก็คือ
อา ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลานะครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆว่าเป็นข้อแก้ตัวที่
ครับ
อืม
สุภาพมากนะครับ
อืม
อาถูกๆครับครับ
ในการที่จะไม่ทำอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมคิดเอาไว้ก็คือว่าเกิดถ้ามันเกิดจากตัวเราและเราชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ย
อืม ครับ
ยังไงเราก็ต้องจัดสรรเวลานะครับ
อืมถูก
อืม
ก็ผู้ฟังหลายๆท่านผมเชื่อว่าตอนนี้ก็อาจจะทั้งเรียนทั้ง
ๆครับ
ค่ะ
ทำงานประจำอยู่นะครับ
ครับครับ
ผมเชื่อว่ายังจะมีเวลาที่เราไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์
ครับ
อืม
ครับ
เนี่ยนะครับในส่วนตัวผมจะเรียกว่าเป็น non productive time นะครับหรือ
ค่ะ
อืม
NPT เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ลองไปดูว่าวันหนึ่ง 24 ชั่วโมงเนี่ยเรามีเวลาช่วงไหนที่เราไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับตัวเองบ้างหรือเปล่า
อืม อืม ครับ
อืม
เอาเวลา ส่วนนั้นเองเนี่ยมาศึกษา
ครับ
นะครับเรื่องอื่นๆที่เราสนใจ เกิดถ้าเราสนใจเรื่องการลงทุนเราก็อาจจะศึกษาเรื่องการลงทุนก็ได้
อืมอืม ครับอืม
ครับ
อืม
อีกหนึ่งข้อที่ผมว่าอาจจะเป็นข้อแก้ตัวของหลายๆคนก็ได้นะ
ครับครับ
คือเหมือนกับเขาบอกว่าไม่มีเวลาแล้วเนี่ยข้อที่สองเลยที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือไม่มีเงิน
ครับ ครับผม
ไม่มีทุน <laughs> จำเป็นไหมผม
ครับผม
ค่ะ
ต้องมีเงินก้อนโตๆแล้วค่อยไปลง
ครับผม
หรือยังไงตรงนี้
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นคำถามที่ดีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนเราเองเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ได้อยู่ใน ชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนอายุน้อยๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีเงิน
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะอายุเยอะๆเราก็จะมีเงิน
ครับ
อืม
แต่พระเจ้าก็ยุติธรรมนะฮะอายุน้อยเรามีเรื่องของเวลาเยอะ
อืม อ
นะคืรับอายุเยอะมีเรื่องของเวลาน้อย
ม ครับ
หลักการลงทุนในแนวเน้นคุณค่าเนี่ยจะมีตัวแปรอยู่3ตัวด้วยกันที่
อืม อืม
ค่ะอะไร
สำคัญนะครับ
ครับ
บ้างคะ
1ก็คือจำนวนเงินต้นในการลงทุน
อืมจำนวน
อืม
นะครับ
เงิน
2ระยะเวลาในการลงทุนนะครับ
ครับ อืม
3ก็คือผลตอบแทนในการลงทุน
อืม
ครับ
นะครับ เมื่อกี้คุณอ๋องถามเนี่ยนะครับว่าไม่มีเงินมากพอนะครับก็อย่าไปเทียบกับคนอื่นเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามี
อืม ไม่มีเงินมากพอ ครับ
อืมค่ะ
อยู่แล้วเราก็เริ่มลงทุนจากปัจจุบันนี้
อืม เก็บเล็กผสมน้อยไป
แล้วใช้ ถูกต้องครับแล้วใช้เวลาเนี่ยให้ได้เปรียบ
ครับ อืม
อืม
นะครับจุดที่มันจะเป็นจุดประเด็นสำคัญก็คือผลตอบแทนในการลงทุน
อ
อืม
เพราะฉะนั้นืจุดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องศึกษาหาความรู้มาทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะเพื่อที่จะให้ผลตอบแทนในการลงทุนตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
ม ฮะ ครับ อื
อืม
ครับ
มครับ
แหมพูดคุยกันออกรสออกชาตินะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่ากลยุทธ์การลงทุนท่ามกลางภาวะตลาดหุ้นผันผวน
ครับ อืม
จิตใจของการลงทุนแบบ VI ควรจะเป็นเช่นไรรวมไปถึงกลยุทธ์การลงทุนแบบส่วนตัวฉบับ VI แบบพี่ไก่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างติดตามได้ช่วงหน้าใน VI สายดำค่ะ
ครับ
สำหรับคุณธันวาแล้วในแง่ของการลงทุนคำว่าไม่มีเวลาคือข้อแก้ตัวที่สุภาพเพราะถ้าเราสนใจในสิ่งใดจริงๆเราจะมีเวลาให้สิ่งนั้นอย่างแน่นอน
กลับเข้ามาเบรกที่2นะคะสำหรับรายการของเราค่ะ
ครับ
VI สายดำนะคะแน่นอนคุณอ๋องเบรกเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ไก่บอกว่าการลงทุนต้องมีใจแล้วก็มีเวลาให้เปรียบเทียบเราเห็นได้ชัดในเรื่องของมีคนมาจีบสาวบ้างล่ะคุณอ๋องไปสนใจจีบสาวบ้างล่ะ
ครับผม ครับ อา ใช่ครับผม อา ครับ ครับ
งั้นต้องถามพี่ไก่ต่อนะคะว่าการลงทุนเลือกหุ้นลงทุนเนี่ย
ครับ
ฮะ
เลือกลงทุนเน้นคุณค่า VI
ครับ
แบบฉบับพี่ไก่เนี่ยเลือกยังไงคะ
อืม
ครับผมคือ ผมคิดว่าแล้วแต่แนวทางของแต่ละคนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนผมเองเนี่ยผมมาลงทุนในลักษณะนี้เพราะผมต้องการเวลา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยจะเป็นจุดประสงค์หลักของผม
อืม
อืม
ค่ะ
ขณะที่ผลตอบแทนเนี่ยจะเป็นจุดประสงค์รองอันนี้ประเด็น
ครับ
อืม
ที่
ค่ะ
1 ประเด็นที่2ก็คือว่าที่บ้านผมเนี่ยไม่มีกิจการทางครอบครัว
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองลักษณะการลงทุนลักษณะนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนกับธุรกิจที่เราเนี่ย
ค่ะ อืม
จะสร้างเอาไว้
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเราเองหรือว่าในอนาคต
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาผมลงทุนหลังจากที่ผ่านการลงทุนลักษณะนี้มาสัก10 ปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผมก็มีการเปลี่ยนแนวทางการลงทุนมาในพัฒนาการที่ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือผมจะลงทุนหุ้นเหมือนกิจการของตัวเองจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็จะดูว่ากิจการไหนเนี่ยยังจะสามารถอยู่คู่กับประเทศไทยได้5ปี10ปี20ปีอันนี้ไป
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกลงทุนในหุ้นที่มีกิจการที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง
อืม กิจการมั่นคง
สามารถทำนายผลประกอบการได้
อืม
อืม
นะครับที่บอกว่าสามารถทำนายผลประกอบการได้ก็เพราะว่านะครับเราจะถือหุ้นอันนี้เนี่ยไปนานๆนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราไม่ได้ที่จะซื้อมาแล้วจะขายไปนะครับเราอยากจะ
อืม
ครับ
สบายใจในการลงทุนเราอยาก
ค่ะ
อืม
จะนอนหลับกับการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเกิดถ้ากิจการที่เราสามารถคาดการณ์ผลประกอบการได้
ค่ะ อืม
และมีการเติบโตไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าราคาหุ้นก็จะสะท้อนถึงผลประกอบการนั้นๆ
อืมครับ
อืมค่ะ
นะครับ ถามว่าเราจะทราบผลประกอบการหรือคาดการณ์ผลประกอบการได้อย่างไรนะครับเราก็คงต้องไปดูกิจการของบริษัทนั้นๆนะครับว่ามันเป็นของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เกิดถ้าเป็นแสดงว่าคนก็จะขาดไม่ได้มีการซื้อซ้ำนะครับการซื้อซ้ำเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้มีรายได้เข้ามาบริษัทเรื่อยๆ
อืม ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ต้องลองดูว่าบริษัทเองเนี่ยสามารถบริหารจัดการทำให้ผลประกอบการหรือผลกำไรเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นในอนาคตด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับว่า
อืม ครับ
อืม
วิธีการเลือกหุ้น ส่วนหนึ่งครับ
ครับ
อืม
และอย่างทุกวันเนี่ยฮะสมมติเรามองไปที่สภาวะตลาดเนี่ยสภาวะตลาดเนี่ยมันไม่นิ่งอยู่ละเหมือนวอร์เรน
ครับ ครับ
อืม
บัฟเฟตต์ก็จะบอกว่า Mister Market เนี่ยอารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยพี่ไก่มีการฝึกจิตใจกับอารมณ์ยังไงครับ
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ผมก็มาค้นพบเนี่ยนะครับ
ครับ
<laughs> ว่าตอนหลังนี่ผมกลับมาชอบตลาดผันผวนนะครับถึงแม้จะเป็นการลงทุนอย่างหุ้น
อืม
VI ก็ตาม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมผมสามารถสร้างผลตอบแทนได้จากการผันผวนของตลาดเกิดจาก
อื
อืม
อารมณ์ของคนอื่น
มครับ
งั้นต้องแชร์พวกเราละค่ะทำยังไงคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยพอผมลงทุนมาสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะไปลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่
ค่ะ
อืม
นะครับหุ้นขนาดใหญ่ก็คือหุ้นที่มี Market Cap สูง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลา
อืม
ตลาดผันผวนนี่ก็จะมีการซื้อขายของหุ้นพวกนี้เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มีการที่จะซื้อขายตลาดหุ้นซื้อขายหุ้นบ่อยเพียงแต่ว่า
อืม
อืม
ผมก็จะถือหุ้นอันนั้นเอาไว้
ครับ
ค่ะ
ผมก็จะให้เขายืมหุ้น
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่ คาดเดาภาวะของตลาดแล้วก็ยืมหุ้นเนี่ยไป short
อืม
อื
นะครับก็เหมือนกับ
ค่ะ
ม
ยืมกู้เงินผมหรือว่า
ครับ
อ่า
กู้หุ้นผมเนี่ยไปแล้วผมก็ได้ผลตอบแทนจากการที่ ให้การกู้ยืมหุ้น
อืมเป็นดอกเบี้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
เป็นรูปของดอกเบี้ยครับตอน
อืมครับ
อืม
นี้ก็ ถือว่านะครับจริงๆผมเพิ่งทำอันนี้มาประมาณสัก 5-6 เดือนถือว่าเป็นรายได้ต่อเดือนที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับในแง่
ฮะ
อืม
ของความผันผวนของตลาดแต่
อืม
อืมครับ
ขณะเดียวกันถามว่าผมฝึกจิตใจยังไงเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่คิดว่าผลประกอบการของบริษัทเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขนาดนั้น
อืม
ครับ
ผมก็จะทำการโดยการที่ถือหุ้นระยะยาว
ครับ
อืม
แล้วก็ไปให้ความสนใจกับอย่างอื่นแทน
อืม
อย่างตอนนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยได้ติดตามภาวะตลาดหุ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะต้องมาทำงานสมาคมอย่างที่คุณอ๋องทราบ
ค่ะ
<chuckles> ครับผม
นะครับ แล้วก็ผมก็มาเขียนบทความ
ครับ
ค่ะ
นะครับอีกอันนึงก็ที่คุณอ๋องพูดว่าไม่ได้ทำงานแล้วจริงๆต้องขอแก้ข่าวนิดนึงผมก็ semi retire นะครับ
ฮะ อา <chuckles> ครับ
ค่ะ
ก็มาทำหน้าที่เป็นกรรมการและกรรมการตรวจสอบของบริษัทจดทะเบียนอยู่2แห่งนะครับ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือบริษัท Easy Buy กับบริษัท Asia Soft
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ในการทำงานที่มีอยู่
อื
อืม
นะครับ
มครับ
พี่ไก่บอกพวกเราเมื่อสักครู่ว่าการลงทุนแบบ VI สำหรับพี่ไก่เนี่ยคือเลือกลงทุนในธุรกิจที่ผลประกอบการเติบโต
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มีอัตราการเติบโตต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ครับ
ทีนี้อยากจะถามหน่อยว่าการลงทุน
ครับ
VI จริงๆแล้วเขาเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการเจ็บตัวบ้างไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
คือต้องบอกว่านะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ผลประกอบการในไม่สามารถทำนายราคาหุ้นในระยะสั้นได้
ค่ะ
อืม
แต่คาดการณ์ผลประกอบการในระยะยาวได้
ค่ะ
อื
นะครับซึ่งผมคิดว่าเกิดถ้าเราอยู่ในหลักการนี้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเกิดถ้าผลประกอบการมันยังดีอยู่เนี่ยนะครับ
ม
ค่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่าการขาดทุนเนี่ยจะน้อยมากนะครับ
อืม
มีคำพูดหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งผมชอบมากเนี่ยครับว่าการลงทุนนะครับสิ่งที่ยากที่สุดในการลงทุนก็คือการอยู่เฉยๆ
อืม
อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
อืม ครับ เออแต่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเกิดถ้าเราไปอยู่ใกล้ตลาดนะครับแล้วเราอยากจะตัดสินใจทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคุณจ๋าเคยไหมครับซื้อแพงขายถูก
จริง ครับ
ซื้อไฮขายโล
ซื้อไฮขายโลเป็นไหมครับ
<laughs> นี่เชื่อว่านอกจากจ๋าแล้วซึ่งในอดีตเป็นเยี่ยงนั้น
ครับ ครับ
น่าจะมีท่านผู้ชมหลายท่านที่เคยพบประสบเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
อืมจริง
ครับผมแต่คุณจ๋าลองคิดดูเนี่ยนะครับเกิด
จะแก้ไขรับมือยังไงดีอะคะพี่ไก่
อืม
ถ้าคุณจ๋าเลือกกิจการที่มันมั่นคงอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ขายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับมันอาจจะไปทำนิวไฮขึ้นไปแล้วเราก็ได้กำไร
ค่ะ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของนักลงทุนเช่นกัน
อื
ค่ะ
มครับ
ครับผม
ถามพี่ไก่หน่อยคร่ำวอดในแวดวงตลาดหุ้นมานานพอสมควร 20 ปีสำหรับการ
ครับ
อืม
ลงทุนและ 10 ปีสำหรับการลงทุนแบบ
ครับ
VI
ครับ
ครับ
ช่วงที่ตลาดหุ้นลงไปต่ำที่สุดในมุมมองพี่ไก่เนี่ยที่เคยผ่านมาเท่าไหร่แล้วก็ภาวะการลงทุนตอนนั้นรับมือยังไงคะ
ครับ
อืม
ก็ตอนนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณสัก200 กว่าๆนะครับ
200จะยังไม่เกิดเลยค่ะ
อ๋อเลยฮะ
เพิ่งเข้ามาในตลาดหุ้น
อ๋อผมก็เชื่อว่าเพราะว่าหน้าตาคุณจ๋าก็นะครับยังเด็กอยู่นะครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะครับว่าเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเองก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็จะมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเช่นกันเนี่ยนะครับก็อยากจะให้นักลงทุนนะครับทั้งทุกๆแนวเนี่ยนะครับได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นมากับตัวเองในอดีตแล้วคิดว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดก็ฝึกใน
อืม
ครับ
ลักษณะนั้น อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเห็นนะครับแล้วก็ผ่านภาวะของการขึ้น
อืม
อืม
ลงของตลาดหลักทรัพย์มาค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
ก็เลยทำให้ผมมีเงื่อนไขในการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่ผมพอใจแล้วก็ผมก็ใช้ความรู้และประสบการณ์ในการทำงานของผมมาในการเลือกกิจการในการลงทุน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเกิดจะตอบคำถามคุณจ๋าเนี่ยผมคิดว่าเราคงต้องไปเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วเกิดถ้ามันเป็นการที่ผิดพลาดเราอย่าไปผิดพลาดในสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วนะครับ
ครับ
อืม
เราเรียนรู้แล้วก็มาหาแนวทางที่เหมาะกับเราที่สุดในการที่จะลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนตามที่เราต้องการ
อืม
เรียกว่าบทเรียนในอดีตเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมาและก็ทำให้เราปรับตัวใช้ในการลงทุนครั้งต่อๆไปก็ว่าได้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
ครับ
แหมพูดคุยกับพี่ไก่หอมปากหอมคอทีเดียวนะคะเบรกนี้
อืม อ๋อเบรกหน้าเหรอครับ
แต่ว่าเบรกหน้าน่าสนใจนะคะเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากนายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าแห่งประเทศไทยมานั่งกับเราแล้วนะคะช่วงหน้าเราพูดคุยกันดีกว่าว่าสมาคมนี้จัดตั้งมาเมื่อไหร่และจัดตั้งมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรติดตามได้เบรกหน้า
อืม ครับ อาครับ อืม เพื่ออะไร ใช่
VI สายดำค่ะ
ครับ
การลงทุนแบบ VI ของคุณธันวา ต้องลงทุนหุ้นให้เหมือนการทำกิจการของตัวเอง ดูหุ้นที่มั่นคง และสามารถทำนายผลประกอบการได้
กลับเข้ามาเบรกสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
VI สายดำค่ะแน่นอนนะคะเราอยู่กับนายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทยนะคะคงต้องถามพี่ไก่ค่ะว่า
สายดำครับ เน้นคุณค่า ครับผม
ครับ
สมาคมนี้ก่อตั้งมานานเท่าไหร่แล้วแล้วก็วัตถุประสงค์หลักๆของสมาคมเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
อืมครับ
ครับผมก่อนอื่นผมขอเท้าความไปสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมเริ่มลงทุนในแนวเน้นคุณค่าเนี่ยนะครับแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่ามีประโยชน์
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะเผยแพร่แนวทางการลงทุนนี้ ก็เลยร่วมกับเพื่อนที่มีแนวทางการลงทุนคล้ายๆกันเนี่ย
อ
ค่ะ
นะครับเราก็ทำเว็บไซต์ขึ้นมา
ืม
อืม
เว็บไซต์หนึ่งนะครับชื่อว่า thaivalueinvestor.com นะครับแล้วพอตอนหลังเนี่ยชื่อมันยาวเกินไปแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
ค่ะ
thaivi.com
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เว็บไซต์นี้เองเนี่ยจุดประสงค์ ถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนี่ยนะครับแต่ก็คล้ายๆกันก็คือว่าเราต้องการเผยแพร่แนวทางการลงทุนแบบลักษณะนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็เรามีสมาชิกเยอะนะครับหลายหมื่น
อืม
อืม
ครับ
คนด้วยกันนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันพอจำนวนสมาชิกเยอะขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะตอบสนองสมาชิกได้ไม่ดีมากนักนะครับเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นรูปเป็น
อืม
อืม
ร่างจากการที่อยู่แต่ในอากาศเนี่ยนะครับไม่เคยเจอหน้าเจอตากัน <laughs> แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนออฟฟิศอยู่ตรงไหนใครอยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องเป็นสมาคมนะครับก็
อืม
อืม
เลยมีการจัดตั้งสมาคมเนี่ยเมื่อประมาณสักกลางปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
อืม
ครับโดยสมาคมเองเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะเผยแพร่การลงทุนในลักษณะที่
ครับ
เน้นคุณค่านะครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่สนใจเข้ามาหาความรู้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้จาก
อืม
ครับ
คนที่มีลักษณะการลงทุนคล้ายๆกัน
อืม
แต่ขณะเดียวกันนี่นะครับ ทีมงานของคนที่ทำงานเนี่ยก็เป็นทีมงานจิตอาสานะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะเราต้องการที่จะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและก็
อืมอืมดีนะ ครับ
อืม
สังคม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าตัวผมเองหรือกรรมการหรือสมาชิกหลายๆท่านเองก็มาช่วยกันทำงาน
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะเราหวังว่าจะมีรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปช่วยสังคมนะครับสังคมที่เรากำลังพูดถึงก็คือผู้ด้อยโอกาส
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งในด้านของการศึกษาแล้วก็ในด้านของการแพทย์นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของสมาคมก็ชัดเจนนะครับสองอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้คนมีการลงทุนในลักษณะนี้เพื่อผล
ครับ ครับ
ตอบแทนที่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับสองก็คือไปช่วยเหลือสังคมนะครับ
อืม
อืม
เพราะเราคงไม่ต้องการที่จะนะครับมีแค่วัตถุประสงค์ข้อแรกข้อเดียวก็คือ
อืม
ค่ะ
ทำให้ทุกคนเนี่ยมีผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุน
อืมๆก็คือ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันสังคมเองเนี่ยเราอยากจะมีปัญหาอยู่นะครับ
อืม
อืม
ก็เลย
ก็คือให้ด้วย
เป็นลักษณะของให้นะครับ
ครับ อืมและอย่างสมมุติผมถามแทนนักลงทุนทั่วไปอะนะครับว่าถ้าเขาอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยหรือทางสมาคมเองเนี่ยเขาจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างไหมครับกับสมาคม
ครับผมฮะ ครับผม อ๋อครับผมจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสมาคมก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ www.thaivi.org นะครับ
อืม อืมครับผม
เกิดถ้าเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลทางด้านการลงทุนนะครับแล้ว
อืม
ครับ
เราอยากจะ position ตัวเองหรือว่าวางตำแหน่งของสมาคมเป็นแหล่งข้อมูลในการลงทุนอย่างเน้นคุณค่าที่ดีที่สุดในประเทศไทยซึ่งเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็เรียกว่าในหลายๆประเทศก็ไม่มีด้วยซ้ำไป
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ผมต้องบอกว่าเราโชคดีนะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่เรามีสมาคมแล้วก็ส่งเสริมในลักษณะอย่างนี้
อืม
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 เข้าไปก็จะมีข้อมูลในด้านการลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะมากมาย
อืม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านการอบรม
ค่ะ
ครับ
นะครับการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนกับเพื่อนสมาชิก
อ๋อมีกิจกรรมด้วย
อืม
นะครับหรือการไปเยี่ยมชมกิจการของบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์เบื้องต้นให้กับสมาคม
อืม อืมครับ อืมครับ
เรายังเตรียมนะครับในแง่ของการอบรมสัมมนานะครับเกี่ยวกับการลงทุนเน้นคุณค่า
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับรายการ VI สายดำก็เป็นรายการหนึ่งซึ่งเราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ก่อนนัก
ครับ ครับ
อืม
ลงทุน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเกิดถ้าสนใจการลงทุนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
มาขอข้อมูลหรือว่ามาแชร์ข้อมูลจากตรงนี้ได้
อืม ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมก่อนจะจบเนี่ยนะครับผมอยากจะขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อืมครับ
เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือว่าการเรียนรู้ในการลงทุนของเราเนี่ยมันมีหลายแนวแล้วก็
อืม
อืม
มีหลายระดับนะครับ
จริง
การที่เราไปฟังบรรยายหรือการอ่านหนังสือเนี่ยมันอาจจะนะครับได้ความรู้ประมาณสัก 10% นะครับ
อืม
อืม
แต่ขณะเดียวกันการมาพูดคุยถกเถียงหรือการ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยอาจจะประมาณสัก
ครับ
50% นะครับแต่เกิดถ้าระดับมากกว่านั้นก็คือว่าเราเริ่มลงมือทำจริงเราเริ่ม
อืม ครับ
ตกผลึกในการลงทุนอาจจะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณสัก
อื
75%
อืม
ม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราเริ่ม แชร์ไอเดียสอนคนอื่นด้วยเนี่ยจะได้ถึง 90% เพราะ
อืม อื้อ
ค่ะ
ฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนนักลงทุนเนี่ยไม่ใช่เข้าไปดูข้อมูลเฉยๆ
ฮือ ครับ
อืม
อืม
แต่ขณะเดียวกันเกิดถ้าเรามีโอกาสนะครับที่จะแชร์ข้อมูล
ให้
ให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าประโยชน์ก็จะได้ทั้งเพื่อนสมาชิกและก็ตัวเราเองด้วย
แลกเปลี่ยนอะไรกันได้ อืมครับ ครับอื้อ
ค่ะ
นะครับ
ฮือสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับ
ครบถ้วนนะคะ ใช่แล้วค่ะสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนได้
อืม ครับผม
thaivi.org
ใช่แล้วครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าครบรสชาติจริงๆนะคะกับการพูดคุยกับพี่ไก่ธันวาในวันนี้นะคะแต่แม่พี่ไก่คะ
อืม ครับผม
ครับ
กลยุทธ์กับพี่ไก่ในมุมมองแบบ
อืม
VI น่าสนใจจังเลยค่ะอยากจะคุยต่อแต่
น่าสนใจจริง
ครับ
เวลาวันนี้หมดซะแล้วครั้งหน้ามาใหม่ได้ไหมคะ
ๆอืม
ยินดีครับแต่ไม่เชิญแล้วผมเคืองด้วยนะครับเนี่ย
แน่นะคะ
ยินดีเลย
ครับผม
ต้องมานะคะ
ครับผม
ครับผม
เรคคอร์ดไว้นะคะว่าครั้งหน้าได้เจอกับพี่ไก่ในการลงทุนแบบกลยุทธ์
ใช่แล้ว
VI แน่นอนแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นการลงทุนแบบ
ครับ
VI แบบไหนนะคะจ๋าแล้วก็ทางคุณอ๋องจะพาไปเจาะลึกกับนักลงทุนรายนั้นค่ะแต่ว่าจะเป็นใครต้องไม่พลาดสำหรับการติดตามนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับ
ครับผม ต้องติดตามชม
VI สายดำจ๋าคุณอ๋องแล้วก็พี่ไก่ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัตถุประสงค์ของสมาคม VI ประเทศไทย นอกจากการเผยแพร่การลงทุนที่เน้นคุณค่าแล้ว ยังเน้นให้สมาชิกช่วยเหลือสังคมอีกด้วยนะครับ